สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LD Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LD Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LD Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมดาบคู่พเนจร เกมมือถือ Idle RPG แนวจอมยุทธ จัดทีมต่อสู้เปิดใหม่บนสโตร์ไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ตัวเกมมีภาษาไทยนะ แล้วก็เกมนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับผม สำหรับโค้ดไอเทมแจกโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนนะ เกมนี้สายฟรีอยู่ได้สบายๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับที่การเล่นนะครับผมให้เรามาที่ผจญภัยครับ เกมนี้นะผมเราจะเล่นผ่านบทต่างๆของเนื้อเรื่อง อย่างเช่นผมอยู่บทที่ 4 เนาะด่าน 4-7 เห็นไหมครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว Idle RPG เนาะก็จะมีรางวัล Idle เรากดรับครับ ตรงนี้เห็นไหมครับที่ขี่เรือตรงนี้เนาะกดรับได้เลยครับผม สำหรับรางวัล Idle ผมมันก็จะบอทพวกทรัพยากรต่างๆให้เราเนาะไม่ว่าจะเป็น XP อุปกรณ์เงินทองทรัพยากรอะไรพวกนี้เนาะกดรับได้เลยครับ เนี่ยครับเห็นไหม เราสามารถกดรับแบบรวดเร็วได้นะทุกคนนะครับ เนี่ยท้าทายรวดเร็วตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมครับ1วันสามารถรับได้ประมาณ2ครั้งนะทุกคนเนาะก็จะใช้หยกทองในการ แลกนะคนมันก็จะบอทให้เราฟรี120นาทีหรือว่า2ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมนะ สำหรับเกมดาบคู่พเนจรนะครับผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด5ตัวละครนะครับผมตัวละครก็จะแบ่งเป็นฝ่ายเนาะ มีอยู่4ฝ่ายครับมีฝ่ายนักรบอุบายจอมยุทธแล้วก็จอมนะ แล้วก็สายของตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทสายนักฆ่าแล้วก็สาย support นะครับทุกคนก็จะมีหลักๆอยู่5สายนะครับผม จัดทีมได้เลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็น line up หรือว่าทีมของศัตรูนะครับผมเนาะด้านล่างก็จะเป็นทีมของเราเนาะนะครับแล้วก็มีระบบจัดทีมแบบรวดเร็วเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ นี่จัดทัพด่วนตรงนี้เนาะโอเคครับผมจัดทีมเสร็จก็กดออกรบได้เลยครับ สำหรับระบบการต่อสู้ก็จะมีให้เรากด auto เนาะมีเลขความเร็วคูณ2ครับเห็นไหมครับต่อสู้แบบตะลุมบอลแบบนี้เลยนะครับผมชนะแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งรอบครับผม เอฟเฟกต์ดูดีนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ปล่อย skill แบบนี้เลยนะทุกคนนะ พอเราชนะก็ได้รับ XP ครับแล้วก็ได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะ หลังจากที่เราเล่นจบด่านออกมาแล้วนะครับผมก็จะมีของรางวัลให้เรากดรับเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรางวัลด่านเนาะถ้าเราชนะด่านตามที่ระบบกำหนดแล้วก็เราสามารถกดรับของได้เลยนะครับผม ระบบก็จะแจกพวกหยกทองตั๋วกาชาปองเอาไว้สุ่มหาตัวละครนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจรายวันรายสัปดาห์เนาะตรงนี้แนะนำให้ เราทำให้ครบทุกภารกิจนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมประจำวันเนาะไม่ว่าจะเป็น dungeon ประจำวันครับ ในการฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น XP เอาไว้อัพ เลเวลตัวละครนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงเนาะที่เอาไว้ใช้ในการซื้อของต่างๆนะครับ แล้วก็พวกหินเลือดขั้นอะไรพวกนี้เนาะ สามารถฟาร์มหาได้ใน dungeon ประจำวันครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการไต่หอคอยเนาะหอทดสอบตรงนี้ครับ การไต่หอคอยก็จะมีการจัดอันดับเนาะเนี่ย การจัดอันดับผู้เล่นนะครับผมที่เราไต่หอคอยเนาะโอ้โหอันดับ1ครับตอนนี้154ใช่ไหม เอ้ย189ชั้นนะทุกคนโอ้โห มีของรางวัลด้วยครับนี่ กดรับได้เลยครับ แจกทองนะครับผมเนาะ แล้วก็การไต่หอคอยนะครับผม เราสามารถกด ติ๊กได้เลยแล้วก็จัดทีมครับผมแล้วก็กดออกรบได้เลยครับผมนะ นี่ ยิ่งเราไต่สูงนะผมยิ่งได้รับของรางวัลที่มากขึ้นนะครับ เปิด auto ไปเลยนะทุกคนนะกดคูณ2แป๊บเดียวนะทุกคนชนะแล้วเนี่ยประมาณนี้ครับผมนะในการไต่หอคอยเนาะนี่ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็น Arena PVP นะครับ ให้เราต่อสู้นะครับผม Arena ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะทุกคนเนาะให้เรากดมาที่ป้องกันตรงนี้ครับเพื่อทำการจัดทีมป้องกัน Arena ของเราเนาะนะครับกดบันทึกครับ อ๋อกดท้าทายได้เลยเนาะมันก็ จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคน มีร้านค้า Arena ด้วยนะเอาไว้ ใช้ในการแลกของเนาะเราได้รับแต้ม Arena มานะครับผมนะ โอเคครับ กดต่อสู้ไป วัดกันที่ค่าพลังเนาะ ดูค่าพลังดีๆนะทุกคนนะถ้าน้อยกว่าก็อาจจะแตกได้นะครับทุกคนไป ท้าทายไหมครับออกรบไป กดเปิดออโต้ได้เลยครับทุกคน อึดเอาเรื่องนะทุกคนนะ ปล่อย skill ไปครับ ที่จริงมันจะมีระบบกดข้ามอยู่นะแต่อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกไงนะครับผม นี่ พอเราชนะก็ได้รับคะแนน ranking มาเนาะแล้วก็ได้รับ สมบัติเนาะที่เอาไว้แลกของในร้านค้าอารีนานะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครครับผมมาที่จอมยุทธครับ สำหรับตัวละครนะครับผมก็จะออกแนวจอมยุทธนะครับผมเนาะผสมผสานแนว งาน dark dark หน่อยนะครับผมนะ เรามาดูสมุดภาพครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวละครที่มีทั้งหมดอยู่ในเกมนะครับทุกคนนะเห็นไหมครับ ก็จะมีพวกตัวละคร การ์ดแดงเนาะเขียนคำว่าแกนหลักเห็นไหมครับพวกนี้มันจะเก่งกว่าพวกที่เป็นการ์ดแดงธรรมดานะครับทุกคนนะเห็นไหมครับแกนหลักอะไรพวกนี้เนาะ ตัวละครก็จะแบ่งเป็นฝ่ายแล้วมี4ฝ่ายนะครับมีฝ่ายนักรบอุบายจอมยุทธแล้วก็จอมเนาะแล้วก็สายตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายเวทสายนักฆ่าแล้วก็สาย support นะครับทุกคนนะนะครับมีหลายตัวนะเนี่ยเห็นไหมครับ กดให้ดูครับผมนี่ นะครับ สำหรับใครที่อยากจะดู tierlist ตัวละครผมทำคลิปไปแล้วเนาะนะครับผมนะใครที่จะรีหาตัวละครก็สามารถ ย้อนดูได้นะครับผมนะ ไม่งั้นผมก็จะปักหมุดมาให้ตรงคลิปนี้นะครับ ตัวละครเยอะมากครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ ในส่วนระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมก็ จะมีให้เรากดอัพเลเวลตัวละครเนาะตรงนี้ ครับอัพเลเวลตัวละครเนาะก็จะใช้ XP แล้วก็ทองแดงในการอัพนะครับผมเนาะ ถ้าตัวละคร5ดาวจะอัพสูงสุดได้แค่เลเวล100นะครับผมนะ มี4 skill เนาะรายละเอียดต่างๆของตัวละครนะครับ การอัพดาวตัวละครนะครับผม ถ้าเราจะอัพดาวตัวละครก็หาตัวละครตัวซ้ำมา1ตัวเนาะแล้วก็หาตัวละครที่เป็นฝ่ายเดียวกัน5ตัวมาอีก2ตัวนะครับผมเนาะ นะครับ แล้วก็การติดตั้งนี่ก็จะเป็นการใส่อาวุธต่างๆเนาะอาวุธเราสามารถกดหลอมได้นะครับผมเห็นไหมครับ หลอมมันก็จะหลอมให้เราอัตโนมัติเนาะถ้าเรามีนะครับผมนะ ขึ้นอาวุธเป็นสีส้มอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำให้อัพ เลเวลตัวละครทั้ง5ตัวที่เราจัดลงทีมนะครับทุกคนนะ ตัวละครเราหาได้จากไหนนี่เลยครับผมแท่นหาฮีโร่ครับก็จะเป็น ตู้กาชาปองนะทุกคนนะ แท่นหาฮีโร่ตรงนี้เนาะ นี่เข้ามาดูครับผม นี่ครับ เรามาดู rate การออกครับนี่ระดับ แกนหลักเนาะ rate การออกอยู่ 2% นะครับทุกคนนะนี่เห็นไหมครับการ์ดแดงนะ นี่ หลายตัวจัดนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเลยเนาะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูครับ10ครั้งนะนี่ไป เพราะว่าเกมนี้10ครั้งการันตีตัวละครการ์ดแดงหรือว่าระดับสุดอยู่เนาะนะครับ ถ้าให้ดีเราต้องสุ่มให้ได้ ไอตัวละครที่มันเขียนว่าแกนหลักจะดีมากครับทุกคน ไอ ฟันเงาครับผมนี่ ระดับสุดเนาะ แต่ไม่ใช่แกนเงานะครับทุกคนนะ ไม่ใช่แกนหลักนะ <laughs> แกนเงาที่ไหนนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ตู้กาชาเนาะเดี๋ยวผมสุ่มอีก10 ครั้งให้ดูเลยแล้วกันเนาะนี่ สุ่มดูครับเผื่อได้แกนหลักเนาะ การ์ดแดงมาครับ แอนิเมชันก็ ออกแนวจีนนะครับผมนะ ดูครับผมได้ใคร โอ้โห ได้น้องคนนี้อีกแล้วครับผมนะ ประมาณนี้เลยครับผมเนาะสำหรับตู้กาชาเนาะมีรางวัลสะสมด้วยทุกคนเห็นไหมครับถ้าเราสุ่มครบก็สามารถเลือกตัวละครปรารถนาได้นะครับผมเนาะมันก็มีโอกาสออกให้เราเนาะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตู้แบบสุ่มแบบเลือกฝ่ายได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ สามารถเลือกฝ่ายอุบายจอมยุทธ นักรบอะไรพวกนี้เนาะสามารถเลือกได้ครับทุกคนนะนี่ก็มาสุ่มดูเนาะออกโคตรง่ายนะทุกคนนะผมสุ่มในคลิปที่ผมทำ tierlist เนาะ ไม่ออกตัวซ้ำเลยครับผมนะโคตรดีเลยนะครับ สำหรับ ระบบหลักๆก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ login 8 วันเนาะวันแรกแจกหยกทอง500วันที่2แจกตัวละครนะครับ ตัวนี้นะทุกคนนะเป็นตัวละครที่อยู่ tier S นะตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับแจกวันที่2แล้วก็วันที่7นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นนะครับผมนะผมก็ใช้อยู่ตัวนี้นะครับ แจกเยอะมากเห็นไหมครับ แล้วก็กิจกรรมเติมเงินเนาะนะครับเติมครั้งแรก10 บาทเนาะได้ตัวละครลงเอ๋อนะครับผมนะ ตัวนี้ก็อยู่ tier Double S นะเป็นตัวละคร meta นะครับผมเนาะเติมแค่10 บาทได้รับเลยนะครับ เนี่ย ยังไงครับผมสำหรับเกมดาบคู่พเนจรนะครับผมเป็นเกมที่สายฟรีนะครับ อยู่ได้สบายๆเล่นได้ง่ายๆชิวๆนะผมมีระบบ VIP ด้วยนะตรงนี้นะครับใครจะเติมก็เติมได้เนาะ ตรงนี้นะครับ สำหรับที่การเติมโค้ดเรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ตั้งค่ามาที่โค้ดแลกเปลี่ยนเนาะตรงนี้ที่จะเป็นการเติมโค้ดเนาะแล้วก็เกมนี้แจก ที่ซองจดหมายด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวกาชาอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแจกเยอะมากนะทุกคนอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะทุกคนนะ ครับ บอกเลยว่าผมแจกโคตรเยอะนะสำหรับเกมดาบคู่พเนจรนะครับผมเป็นเกมมือถือ Idle RPG แนวจอมยุทธจีนนะครับจัดทีมต่อสู้ นะเปิดใหม่บนสโตร์ไทยครับเล่นได้ทั้ง2ระบบนะ iOS และ Android ครับผม ลองมาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับมีภาษาไทยด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ